สวัสดีครับเพชรรุ่ง สก.เอกวินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็
ประมาณ
รู้ตัวอาทิตย์เดียวครับแต่ก็ซ้อมรอ
ก็ซ้อมปกติอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ สก.เอกวินครับ
อยู่ที่
ต้านหลวงรุพงศ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมบ้างอย่างนี้นะตอนนี้
ครับ ก็มีอัสลี่แล้วก็เทพสุทินแล้วก็ฝรั่ง ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
22
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
59 60ครับ
มวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอ ลุงนางเล็กเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็พอได้ดูมา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอลุงเล็กนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราล่าสุดต่อยไว้ที่
ล่ามเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
แพนชัยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
พลาดแพ้น็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
123
123วันนี้ต่อย125เนาะแล้วเขาต่อ
127
อ๋อ27เลยเท่ากันไหมหรือว่าเขาต่อ
เขาต่อให้ปอนด์หนึ่ง
ก็26กับ 27ถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ยี่ครับ น่าจะมาเกินนิดหน่อย
ก็มายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้ เป็นขอให้โชคดีนะครับ